เกือบ2 ทุ่มนะครับนะฮะที่บ้านนอกเราก็ มืดตึ๊บนะครับมืดตึ๊บไปหมดแล้วก็เงียบนะครับตามวิถีชาวบ้านนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับในช่องเขยศรีบุญเรืองนะครับนะฮะหลายๆท่านก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับพวกแอปหรือว่าจะพูดคุยเกี่ยวกับ คลิปนะครับ ในการใช้ชีวิตอยู่บ้านนาได้หมดครับนะฮะก็มีเวลานะครับก็มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดไปในอีกช่องหนึ่งไปแล้วนะครับในช่วงกลางวันนะครับหลายๆท่านก็มีพิมพ์มานะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีไลฟ์สดบ้างหรือเปล่าเนาะในช่องต่อนู่นนี่นั่นนะครับก็มีนะครับมีอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะไม่ตรงในช่วงจังหวะเวลาที่เราไลฟ์สดเฉยๆเองนะฮะก็เลย พลาดกันไปนะครับ อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับในช่วงก่อน2 ทุ่มนะครับ นะฮะ ใครที่สะดวกเข้ามาพูดคุยก็สามารถนะครับแวะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับนะผมก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก็ ยังไม่มี plan นะครับก็เดี๋ยวดูในช่วงเวลานะครับที่ จะได้กลับนะครับกลับกทมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะฮะ นะก็มีหลายๆท่านนะครับก็มีหลายๆกลุ่มนะที่ในช่วงหลังนะครับที่เข้ามาติดตามยุทธนะครับในช่องนี้นะครับส่วน เพื่อนๆเก่าๆนะครับที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นพวกแอปก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับอย่างวันนี้ผมก็มีไลฟ์สดไปรอบนึงนะครับมีไลฟ์สดไปรอบนึงแล้วนะครับก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับพวกแอปเนี้ยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับพี่ที่เขาให้ข้อมูลมานะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแอปที่โผล่มาใหม่ๆนะก็เยอะนะวันนี้ที่เราพูดคุยกัน ไลฟ์สดนะในช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเยอะพอสมควรครับนะฮะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ คือสามารถคุยได้นะครับในทุกๆเรื่องนะครับในช่องนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแอปเงินกู้ก็ได้นะครับคือ ที่ปรับเปลี่ยนมาเป็นช่องนี้นะครับบางทีมันเครียดไปนะครับมันเครียดไปก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับลองลงคลิปวิดีโอนะครับใช้ชีวิตบ้านๆนะครับแต่ก็สามารถพูดคุยในเรื่องนี้ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสกันนะครับเพราะว่าฐานของช่องนี้ก็คือ พี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันเนี่ย เกี่ยวกับพวกแอปทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะฮะสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตนะครับมาไลฟ์สดในช่องนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดในช่องนี้เนี่ยหลายวันแล้วอะนะครับนานมากนานมากนะครับ นะก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับที่ผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ได้เรียนรู้ชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายเลย นะเหนื่อยร้อนนะครับ ทั้งฝนทั้งอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็มีความสุขดีนะครับ มีความสุขดีนะครับ คือมันเหนื่อยแล้วมันหลับมันเพลียมันก็หลับไปเลยนะครับ ที่นี่ก็ ทุ่มกว่าก็อย่างที่บอกเนาะชีวิตบ้านนอกเราก็6 โมงกว่านี่ก็เริ่มละนะเข้าบงเข้าบ้านนะครับมืดตึบถ้าไม่มีเทศกาลอะไรนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็แยกย้ายนะครับแยกย้ายเข้าบ้านนะฮะ นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับ ในคลิปต่างๆนะครับ ที่ยุทธได้ลงไว้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ สนับสนุนนะครับ นะฮะขอบคุณจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูคอมเมนต์อ่ะผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์มันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวยุทธดูคอมเมนต์ก่อนนะครับเหมือนคอมเมนต์มันจะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จริงๆคอมเมนต์น่าจะมีบ้างนะ <laughs> แต่อันเนี้ยมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า อันเนี้ยมันคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะครับ นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ นะฮะหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับนะฮะ ไลฟ์สดแต่ละอย่างนะครับไลฟ์สดแต่ละรอบนะครับที่ ทั้งการเตือนภัยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญอะเนาะนะครับ มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นก็จะเป็นพวกลาบหมูนะครับ ก็มีลาบหมูนะครับ แล้วก็มีผัดผัก นะครับ ส่วนพ่อตาแม่ยายเขาก็กินพวกป่นพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ กินอ่อมกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะในทางที่เขาถนัดนะครับ ก็กินข้าวเหนียวนะครับ แต่ผมอะข้าวเจ้านะครับ ผมอะข้าวเจ้า พี่สมปองสวัสดีครับ สวัสดีครับนะก็มาพูดคุยนะครับในช่องนี้บ้างนะครับ ก็ได้ไลฟ์สดบ้างนะครับ ผมไม่ได้ไลฟ์สดช่องนี้เนี่ยนานแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ก็พอได้ผ่อนคลายกันบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ นะฮะขอบคุณมากๆเลย โอ้วันนี้ได้ไป โอ้โหได้ไปนู่นนี่นั่นนะทำหลายอย่างมากเลยนะครับทำหลายอย่างมาก นะฮะแต่ว่าอากาศมันร้อนนะครับ มันร้อนก็เลยทำอะไร ไม่ได้เยอะนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะ นะฮะ นะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะเข้ามาพูดคุยนะครับ มารับชมนะครับ นะฮะ ยังไม่2 ทุ่มก็เนี่ยมืดตึ๊บไปหมดแล้วมันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะครับมันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยกรุงเทพนี่ 4-5 ทุ่มนี่ยังมีแสงสีสีวิไลอยู่เลยอะนะครับหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ตัวยุทธเองนะครับก็มีไลฟ์สดไปแล้วพี่ๆก็เห็นอยู่นะครับเนาะมีไลฟ์สดไปแล้วแหละนะครับในเรื่องของพวกแอปนะครับแอปอะไรต่างๆเนี่ยตอนเที่ยงมั้งตอนเที่ยงนะครับก็ เจอพวก ปัญหาพวกนี้เยอะนะครับเยอะก็อยากให้รอดๆกันไปนะครับ คือ มันก็ต้องใช้เวลานะครับก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาหน่อย สวัสดีครับที่ทักทายนะครับสวัสดีครับเนาะ นะฮะก็อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆนะครับที่เขาติดตามในช่องเขยศรีบุญเรืองอยู่แล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแดงฟ้าดำนะครับนะฮะตอนนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับในช่องแดงนะครับก็ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปก็ได้นะครับ คือฐานเก่าๆอย่างที่บอกเนาะฐานเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นพวกแอปนี่แหละนะครับที่พี่ๆได้ติดตามกันนะครับ เหรอ <laughs> เหรอ อ้อมใหญ่นะช่วงเช้าท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกทุกวันเลยค่ะ แต่ก็ไม่ เอ้าแต่ว่ามันไอ้นี่นะมันมีตกอยู่นะแต่ว่ามันก็นิดๆหน่อยๆเองอะนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ตกนะครับอยู่ในช่วงที่บางคนเขาก็ทำมาหากินกันอะนะครับพอตกแล้วมันก็บางทีมันก็ดีอย่างไม่ดีอย่างเนาะมันอยู่ที่ลักษณะของหน้างานว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมล่ะบางคนทำงานกันอยู่ หมายถึงว่าข้างนอกเนี่ยก็ไม่อยากให้ตกเลยอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับ สวัสดีครับ อันไหนล่ะครับ อันไหนเอ่ยหมาเหรอไม่มีฮะไม่มีฮะนะครับไม่มีนะครับนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะฮะก็มาไลฟ์สดช่องนี้บ้างนะครับ นะมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 5-6 วันแล้วนะครับนะ ตอนก่อนก็มาอยู่ประมาณ4 วันนะครับแล้วก็กลับไปทำธุระอีกนะครับ นะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจก็คงจะ กลับไปอีกเนี่ยกลับไปทำธุระเนี่ยเดี๋ยวก็มาใหม่อีกนะครับ อาจจะเป็นช่วง10 กว่านะครับ วันที่10 กว่าก็คงจะกลับไปอ้อมใหญ่เหมือนเดิมนะฮะ นะครับไปทำธุระก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ นะครับก็ คือในโลกโซเชียลเราก็เจอกันตลอดอยู่แล้วนะครับไม่ว่า จะลงคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ยยังไงเราก็ได้เจอกันอยู่ดีนะครับนะเจอกันเหมือนเดิมนะครับถ้าเราอยู่ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันถ้าได้ติดตามกันเนี่ยก็ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอปเงินกู้นะครับหรือว่าพูดคุยกันอย่างเงี้ยนะครับในเขยศรีบุญเรืองอย่างเงี้ย ได้เจอกันอยู่แล้วครับ ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวนะพ่อตาแม่ยายเขาก็กินกันอยู่นะครับ ก็ สบายๆครับนะฮะใครหิวใครอยากกินอะไรก็กินตอนไหนก็กินไป นะครับ นะแล้วแต่เลยนะก็ใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะฮะ กินอิ่มแล้วก็แล้วนะครับ ก็สบายนะครับ นะฮะ เดี๋ยวยุทธก็มีทำคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับพวกการเตือนภัยด้วยนะครับนะฮะก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มีข้อมูลอะไรหลายอย่างนะครับ ในเกี่ยวกับพวกแอปนะครับ มันก็เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มีประมาณ 8-9 แอปนะครับ ที่เป็นแอปใหม่ๆนะฮะพี่ๆที่ติดตามช่องนี้จะทราบดีนะครับ จะทราบดีเพราะว่าคือมันผ่านหูผ่านตากันหมดอ่ะ เนาะ ผ่านหูผ่านตากันหมดนะครับ เกี่ยวกับพวกนี้พวกแอปพวกอะไรต่างๆนะแต่ว่าพวกพี่ๆก็อาจจะรอดกันได้แล้วนะครับ ประมาณสัก 50-60% นี่ก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรเนี่ย เราหยุดนะครับ มันก็โอเคนะครับ ก็ ขอให้ผ่านไปได้แล้วกันนะฮะขอให้ผ่านไปได้แล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวถ้ายุทธมีเวลานะครับยุทธมีเวลาก็อาจจะไปไลฟ์สดนะครับ ในช่องเตือนภัยนะครับ อาจจะไลฟ์ต่อๆด้วยก็ได้นะครับ อาจจะนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่พอมันดึกแล้วมันก็ไอ้นี่ไปเลยนะ มันค่อนข้างที่จะวังเวงเงียบไปเลยนะครับ มันไม่เหมือนที่กรุงเทพบ้านเรานะครับนะฮะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ใช้ชีวิตนี่แตกต่างกันมากนะฮะแต่ว่ายังคงที่ ในการเรื่องทำมาหากินเนี่ยนะครับ ก็ยังคงที่ต้องหาเงินหาทองกันต่อไป นะครับ นะก็ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมกินข้าวแล้วนะครับนะในช่องนี้ผมก็ไม่ได้มาไลฟ์เลยนะครับ ก็มาไลฟ์สดนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บคลิปวิดีโอไว้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้นะครับนะฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอให้นะครับ ในเรื่องของแอปเงินกู้นะครับ ซึ่งมีตัวใหม่ๆมาเนี่ย 8-9 ตัวแล้วนะครับ ตัวใหม่ๆนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับ อาจจะฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันนะครับ ก็สามารถดูคลิปยุทธได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามในช่องเขยศรีบุญเรืองด้วยนะครับ ก็เข้ามาดูในคลิปของการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับนะ อันนี้ก็มาไลฟ์สดเก็บคลิปวิดีโอไว้เฉยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ในช่องเขยศรีบุญเรืองนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ